สวัสดีเจ้าน้องมะปางนะเจ้ามาพบกับน้องมะปางแหมแล้ว อันนี้เอ่อเจ้าของโอท็อปนะเจ้าคุณปีอีดนะเจ้า
สวัสดีเจ้า
ตอนนี้ยังบ่มีคนมาดูเลย เดี๋ยวรอสักกำเนาะเดี๋ยวไลฟ์สดขายของ ยังบ่มีใครมาดูเลย วันนี้จะเป็นเครื่องสำอางสมุนไพรนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้าเครื่องสำอางสมุนไพร ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้าเครื่องสำอางสมุนไพร วันนี้น้องจะมาแนะนำนะเจ้าเราก็มาขายสินค้า
อ่า
ก็เกี่ยวกับสมุนไพรเนาะเจ้าของบ้านเฮามีคนมาดูแลตั้งสามคน สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
อันนี้นะเจ้าเป็นปีอีเจ้าเจ้าของผลิตภัณฑ์นะเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้า ความงามความงามจากธรรมชาติเจ้าเป็นออร์แกนิกเนาะ ตรงนี้เจ้า
แม่นแล้วเจ้ามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะเจ้า
อ่าผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะเจ้า ตรงนี้นะเจ้า ผลิตภัณฑ์ถ้าเป็นตัว อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มเนาะ
เจ้า
ตัวนี้เป็นเซรั่มนะเจ้า
เซ รั่ม
เซรั่มเวชสำอางจากเห็ดเยื่อไผ่หน้าเด้งเต่งตึงไฮยาลูรอนจากธรรมชาตินะเจ้า คอลลาเจนตัวเนาะที่มาจากพืชนะเจ้าไม่ได้มาจากสัตว์ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยจะลดริ้วรอยนะเจ้า ตัวนี้จะซึมเร็วมากเลยลดริ้วรอยแล้วทำให้หน้าเด้งลดลดสิวนะเจ้า ลดสิวลดกระได้ตัวนะเจ้า ตัวนี้ผสมน้ำผึ้งเนาะ ตัวนี้เป็นไฮยา
เจ้า
anti aging natural serum นะเจ้า ตัวนี้แต่ล่าสุดนี่ก็คือถ้าเป็นกระเป็นอย่างนะเจ้า ตัวนี้เป็นมะรุม มะรุมทองคำ มะรุมหัวไชเท้าผสมทองคำนะเจ้าตัวนี้เนาะนะคะ
เจ้า
ค่าเขย่าเขย่าดูก็จะเห็นทองคำขึ้นมาอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ตรงนี้เนาะ
เป็นผลิตภัณฑ์บ้านเฮานะเจ้า
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์บ้านเฮาเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยอันนี้ลดฝ้าลดกระได้ดีเจ้าธรรมชาตินะเจ้าตัวนี้เนาะสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลยอ่าหน้าก็จะเด้งเนาะอย่างอย่างคนขายอะค่ะสุมาเตอเออนั่นเนาะกะก็จะบ่มีสุมาอันนี้นะคะดูแขนเนาะนี่แขนนะเจ้าอันนี้ห้าสิบห้าแล้วนะเจ้าดูแขนเนาะนะคะแขนก็จะตึงตึงประมาณนี้เลยจ้ะเนี่ยนะ
ผิวงามขนาดเลย ห้าสิบห้าดูหน้าห้าสิบห้านะเจ้าเหมือนอายุสี่สิบเลยเจ้า
นะ เออจะ ขอบคุณเจ้าเนี่ยเนาะเอ่อลดลดกะลดริ้วรอยธรรมชาติทั้งหมดเลยเนาะที่อยู่บ้านเฮานะคะถ้าเป็นตัวที่เกี่ยวกับผม แสง
อ๋อ
จะต้องอยู่อย่างนี้ เป็นแสง แสงเข้า เนาะถ้าเป็นตัวผมก็จะเป็นตัว hair hair tonic นะคะ hair tonic ตัวนี้นะคะ Bio Hair Tonic Ampoule Ampoule ก็คือมันจะสกัดแบบเข้มข้นนะเจ้าเข้มข้นซึ่งสูงกว่าการใจเซรั่มทั่วไปเนาะแล้วก็เป็นตัวที่สำหรับเนี่ยค่ะมีเป็นลูกกลิ้งแล้วเราใจใจทุกเวลาได้สำหรับคนที่ผมบางนะเจ้าผมบางผมร่วงนี่จะเห็นนะคะเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นไรผมเต็มเลยนะเจ้าตรงนี้เนาะนะคะตรงเนี้ยก็คือเขาใจสำหรับนวดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
มีคุณปีบอกว่าใจแล้วของเราดีจริงๆของ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
นี่เจ้า
ขอบคุณค่ะ
กดไลค์หัวใจเล
เออกดไลค์กนกวารินขอบคุณค่ะค่ะคนงามขอบคุณเจ้าเนี่ยค่ะนี่นะคะกะใจหนวดจะอี้เลยนะคะเป็นลูกกิ้งมันจะบ่เหนียวเนอะหนะนะคะบ่เหนียวเนอะหนะแล้วก็มันจะลดความเครียดได้ไปในตัวโดยเฉพาะถ้าเราใจตรงไหล่ผมของเราตรงนี้เนาะมันจะกระตุ้นให้เกิดความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะเนี่ยจะบ่เหนียวเนอะนะ
ย <laughs> รีวิวเองเลยโดยเฉพาะ
เนี่ยรีวิวนะคะไลฟ์ผมนะคะรีวิวเองเลยจ้ะเนี่ยนะคะใจง่ายบ่เหนียวเนอะนะนะคะเป็นลูกกิ้งกิ้งเข้าไปนะคะกิ้งในจุดเอ่อเนี่ยมันจะกระตุ้นประสาทสัมผัสนะคะใต้ผิวของเขาแล้วก็เลือดของเขาก็จะไหลเวียนได้ดีนะเจ้าตัวนี้นี่นะคะร้อยห้าเก้าเหลือหนึ่งร้อยนะเจ้าหนึ่งร้อยบาทเนาะ
เจ้า
มันก็จะมีแบบหลอดจี้ตัว
เป็นรอดก็มีนะเจ้า
แบบหลอดเป็นหลอดก็มีนะคะเป็นหลอดก็จะเป็นหัวแหลมๆก็คือใจยศบอลเลอะแล้วก็บอเหนียวเนอะนะนะเจ้าขอบคุณเจ้า
อืมมีผลิตภัณฑ์มีผลิต
จะ เจ้า
ภัณฑ์หลายตัวนะเจ้าจะ
หลายตัวเจ้าอ่ามาเนี่ย
จะเป็นเอ่อยาสีฟันก็มีนะเจ้า
ยาสีฟันเจ้าอันนี้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้ก่อนตัวยาสีฟันนี่ค่ะยาสีฟันแบรนด์แรกของไทยนะเจ้านาเดนต้า
นี่ ราคาไม่แพงร้อยเก้าสิบห้าบาท
อ่าราคาบ่แพง ตัวนี้จะเป็นยาสีฟันออร์แกนิกเลยนะเจ้าอ่าเนื้อมันจะเหลวแล้วมันจะเข้าทุกเส้นของแปรงเนาะซึ่งทันตแพทย์เปิ่นบอกว่ายาสีฟันชนิดดีจะต้องแบบว่ากดเข้าไปแล้วมันจะเข้าถึงแปรงมันจะอยู่บนแปรงแล้วเราต้องเอามือกดเข้าไปเพราะฉะนั้นมันจะร่วงเวลาเราแปรงนะเจ้าเป็นออร์แกนิกอยู่ที่เก้าสิบสาม เก้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์นะเจ้าตัวนี้บ่มีฟองปลอดภัยนะเจ้าปลอดภัยปลอดภัยสำหรับคนใจเนาะเหมาะสำหรับคนที่แบบเหงือกอักเสบอ่าเหงือกอักเสบแผลร่อนไหนกินปากอย่างนี้นะเจ้ากินปากซึ่งถ้าถ้ากินปากของเขาเนี่ยตัวตัวใบปูนะเจ้าสารสกัดของใบปูเนี่ยมันเป็นฟลูออไรด์ธรรมชาติมันก็จะทำให้เหงือกและฟันของเขาแข็งแรงแล้วก็สามารถระงับกลิ่นปากได้ตัวนะเจ้าเป็นตำรับคัมภีร์ใบลานของเขาเลยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากเลยนะเจ้านะเจ้า
เป็นสินค้าโอท็อปนวัตวิถีของแพร่เลยนะเจ้า
อ่าเจ้า อ่าเจ้า ของแปรเลยนะเจ้ายาสีฟันตัวนี้เนาะแล้วก็
ผลิตภัณฑ์หลายอย่างขนาดเลย
จะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ต่อเนื่องมานะคะในการพัฒนายาสีฟันนี่ก็เป็นนาเดนต้าเหมือนกันตัวนี้เป็นนวัตกรรมเจลระงับกลิ่นปากนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตรงนี้เนาะเจลระงับกลิ่นปากก็คือถ้าเขามีแผลร่อนในนะคะแผลร่อนใน ก็ก็เลือดออกตามไรฟันตัวนี้ทำมาจากแอนโทไซยานินจากข้าวจากข้าวข้าวสีดำนะคะ
ข้าวสีดำนะเจ้า
ค่ะข้าวสีดำแอนโทไซยานินจากข้าวสีดำซึ่งตัวเนี้ยมีหากหญ้าคาตีตีเป็นภูมิปัญญาล้านนาก็คือจะบ่บ่ทำให้อ่า บนห้องว่าเลือดออกตามไรฟันนะเจ้าอันเนี้ยถ้าคนที่เป็นเหงือกบวมเหงือกอักเสบนะคะกดหัวกดน้อยๆนะคะกดเข้าไปแค่สองกดเขาจะกดวันกี่ครั้งก็ได้นะคะสองกดเนี่ยปุ๊บมันจะหายการอักเสบเลยหายการอักเสบก็คือมันไปยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะในช่องปากพวกแผลร่อนในกินปากเนาะแผลอันเนี้ยอันนี้หลานอ้าปากให้ดูสิลูก
อ่า
อ้าอ้าอันนี้เมื่อวานหนูเป็นยังไงนะ
<laughs> รีวิวตัว
เหงือก
อ่าหนูรีวิว
น้อย
อักเสบ
อ่าเหงือกหนูอักเสบยังไงลูกอ่าเด็กไม่โกหกอ่ะ
เหงือกมันอักเสบและใส่ยาของย่ามันก็หาย
มันเป็นยังไง ค่ะ
อ่ายาของยา
อ่าแล้วตื่นมาหนูร้องไห้ใช่ไหม อ่าร้องไห้เพราะอะไรคะ
อืม
เพราะว่าเหงือกอักเสบเหงือกบวม
อ่าเพราะว่าเหงือกอักเสบเหงือกบวมนะคะเหงือกบวมแล้วใส่ไปกี่ครั้งลูก
อืม รีวิวตัวน้อย
หนึ่งแล้วก็สอง
อ่าสองครั้ง
สองครั้งหาย
อ่าใส่ไปสองครั้งนะเจ้าอ่าเหงือกเหงือกอักเสบก็จะหายเพราะมันจะเป็นชนิดของเจียวนะเจ้าชนิดเจียวใส่เข้าไปตีตีช่องปากของเปิ่นเนาะแต่ว่านะเจ้าให้เจ้าให้ให้กินข้าวก็บ่ได้ยังอย่างก็บ่ได้ก็เลยแบบว่าอ่ะลองเอาของคนใหญ่ที่ใจดูผลปรากฏว่าหายเลยใช่ไหมลูกอ้าปากให้ดู
อืม
อ่ารีวิวรีวิวอ่า
อ้าปากหายเลย
หายเลยที่เหงือกอักเสบแผลร่อนในอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าเนาะ
เจ้า แล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์นะเจ้า อ่า เป็นสบู่เนาะเจ้า
ค่ะ
สบู่
สบู่
ตัว
จ้ะ
สบู่
ก็จะเป็น ครีมนวด
สบู่อันนี้ สบู่ของ
สบู่ใบปูเหมือนกันเจ้าลดสิวลดลดการแพ้เจ้า
ใบปูเจ้า เจ้าลดการแพ้เนาะ
ก็
มาจาก เนี่ย มาจากมะขามป้อมว่านหางจระเข้นะเจ้าสนใจทักมาในเพจพอชอก็ได้นะเจ้า
อ่า เจ้า
แคปรูปมาเนอร์ดูย้อนหลังได้แล้ว
เจ้า อ่าลดลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้โควิดจะลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเจ้า
เจ้า แล้วก็มี
อ่า
เอ่อ
อ่า
ครีมหนวดผมนะเจ้า ครีมหนวดผม นี่
สำหรับผมร่วงนะเจ้าผมร่วงตรงนี้เนาะสำหรับผมร่วงนะตัวนี้นี่คือสารสกัดจากสมุนไพรแบบเข้มข้นเลยนะเจ้าใจหนวดผมพอหนวดไปปุ๊บอะค่ะเขาก็ล้างออกแล้วมันก็จะลื่นและสะอาดนะเจ้ามันจะลดการรุดร่วงของผมเฮาไปตัวนะเจ้า
ผมร่วง
ใจควบคู่กันกับ Bio Hair Tonic Ampoule ตัวนี้นี่นะเจ้าที่เป็นเข้มข้นนี่นะเจ้าที่จริงมันสองห้าเก้านะคะถ้าช่วงโควิดนี่เขาจะลดเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าเก้านะคะถ้าเป็นคู่ก็จะเหลืออันละร้อยนะเจ้าตัวนี้เนาะ
มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะเจ้า
อ่า
เป็นโอท็อปนววิถี
เป็นโอท็อปนวัตวิถี
ของชุมชนบ้านหุงศรีหมู่สามอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่นะเจ้าสนใจก็แวะมา
ของชุมชน เจ้า
ก็ได้นะเจ้าโทรมาถามก็ได้เนาะ
เจ้า
มีเบอร์โทรอะไรอย่างนะเจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หก
เก้าสองเก้าสองห้าหกหกเจ้า
เจ้า ปีอีมีผลิตภัณฑ์อะไรอย่างที่แนะนำเป็นพิเศษแหมก็เจ้า
แต่แนะนำเป็นพิเศษจะเจ้าก็คือจะเป็นตัวตัวนี้ก็ได้จ้ะตัวนี้ก็จะเป็นอ่า
อ่า
cleansing นะคะ cleansing ที่เป็นเฮดเป็นไฮยาลูรอนแล้วเป็นสารสกัดจากเฮดสามชนิดแล้วก็มีอ่าอ่าสมุนไพรนะเจ้าพวกตีพาราแล้วก็อ่าใบใบมะค่อนก้อมนะเจ้าใบมะค่อนก้อมมันเขาเขาจะสกัดมาเพื่อที่จะเช็ดทำความสะอาดมันจะมีอยู่สามชั้นเวลาใจเขาก็เขย่าก่อนนะคะอันนี้เป็นห้องว่า Miracle Bio Bio Hya Brightening นะเจ้า Brightening Removing Cleansing นะเจ้า Brightening Removing Cleansing จากไฮยาลูรอนจากเฮดนะเจ้าเฮดสามชนิดนะเจ้าอันนี้ร้อยห้าเก้าก็เหลือร้อยเดียวนะเจ้าร้อยเดียวปริมาณอ่าปริมาณอยู่ตีร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะเจ้าตอนนี้ใจบ่เยอะเจ้าจะเป็นใสๆแล้วก็เขาสามารถที่จะใจได้เหมือนแต่เจ้าใจเจ็ดหน้าแต่
มีโปรโมชั่นเยอะ เจ้า
อ่า
อันนั้นเป็นครีมอะไรอย่างนะเจ้าเป็นครีม
ตัวนี้เป็นยาสีฟันนะเจ้า
อ๋อ เป็นยาสีฟัน
ยาสีฟันชนิดหลอด
ชนิดหลอดเนาะ
จะชนิดหลอดตัวนี้นะยาสีฟันใบพลูนะคะใบพลูเป็นโอท็อปนวัตวิถีตัวนี้ได้โอท็อป Success Crest โอท็อปตัวนี้นะเจ้าตัวนี้เนาะ
อืมเก๋ๆเลย
อันนี้ Success Crest โอท็อปนี่นะเจ้านี่นะคะนะคะพวกพวกที่มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นปากเสียวฟันเนี่ยจะเอาอยู่เลยแล้วก็พวกแผลร่อนไหนนะเจ้านี่จะเป็นชนิดครีมเนาะอันนี้ร้อยห้าเก้าก็เหลือหนึ่งร้อยนะเจ้าเหลือหนึ่งร้อยเนาะ
อ๋อ
จ้ะ
คนเฒ่าคนแก่นะเจ้าที่แบบปวดปวดฟันเนาะเจ้า
เจ้า ปวดฟันเสียวฟัน
เสียวฟันในอย่างมื้อนี้ฟันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยเจ้ามา
อ่า ใช่
ใจอันนี้ได้เนาะเจ้า
จ้ะ
ผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลย ราคาบ่แพงราคาหลักร้อยเองนะคะ
จ้ะ ตัวนี้นี่คือที่จริงมันอ่าตอนนี้เรากะเริ่มออกสู่ตลาดนะคะแต่จะเปิดตัวแหมกำหนึ่งเนี่ยค่ะ Bio Organic Power Smile Hygienic Brush นะคะอันนี้ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ Organic Startup นะคะสองศูนย์สองศูนย์เนาะภาคเหนือตอนบนสองแล้วก็ แชมป์ลีกนะคะแชมป์ลีกคือแชมป์จังหวัดแล้วก็แชมป์ของภาคเหนือตอนบนสองตัวนี้นะเจ้าอ่าตัวนี้คือลดปัญหาในด้านของเหงือกอักเสบนะคะเหงือกอักเสบแผลร่อนในแล้วก็กลิ่นปากใส่เข้าไปปุ๊บมันจะละลายทันทีนะเจ้าสามารถใจกลัวปากได้นะคะกลัวปากกลัวปากนี่ก็คือปากอ่าแทนน้ำยาบ้วนปากเพราะว่าถ้าน้ำยาบ้วนปากเนี่ยถ้าเราใจทุกวันทุกวันนะคะมันจะไปทำลายต่อมรับรสของลิ้นเนาะตัวนี้เป็นออร์แกนิกสตเอ่อออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะเจ้าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเจ้าตัวนี้เนาะอ่าละลายง่ายค่ะใจแค่นิดเดียวใจแค่นิดเดียวกดเข้าไปอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนป่วยค่ะป่วยติดเตียงบ่สามารถแปรงฟันได้อย่างเงี้ยนะเจ้าแปรงฟันบ่ได้แล้วก็คือมีปัญหาในด้านของการกลืนกินเนาะอันนี้เขาสามารถเจ๊แตนหมักฝรั่งนะคะหมากฝรั่งมันก็จะมีสารตกค้างอยู่เนาะถ้าเฮาเกี่ยวหรือว่าถ้าวัยรุ่นค่ะใจลูกอมอ่ะควรจะหันมาใจตัวนี้เพราะลูกอมมันจะทำให้ฟันผุซ้ำซ้อนไปแหมเนาะถ้าใจตัวนี้ปุ๊บมันเป็นออร์แกนิกพอเป็นออร์แกนิกปุ๊บพอใจอะค่ะมันจะซึมเข้าสู่ในช่องปากของเราแล้วเป็นโปรไบโอติกซึ่งอ่าสกัดมาจากชาป่าหมักน้ำผึ้งมันจะลดอาการไอระคายเคืองคอได้ตัวตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ชนิดดีบ่ทำร้ายจุลินทรีย์เหมือนกับน้ำยาบ้วนปากคือฆ่าเชื้อได้หมดทั้งจุลินทรีย์ดีและบ่ดีแต่นี่มีจุลินทรีย์ชนิดดีมันก็จะซึมเข้าไปในหาโปรไบโอติกมันก็จะดีต่อระบบลำไส้ของเราตัวเองเนี่ย
เจ้า เจ้า จะไป เจ้า อันนี้เป็นครีมอะอย่างนะเจ้าครีมตัวนั้น
อันนี้เป็น sleeping mask
สลิปปิ้งมากก็คือเอาไว้แบบทาแบบรับไปเลย
จะ ทามาคืนบ่ต้องละลับแล้วก็บ่ต้องบ่ต้องล้างออก
รับ สิบห้ากรัมนะเจ้า
ค่ะ เจ้า
หน้าใสกิ๊กเลย
เจ้า หน้าใสกิ๊กเลยใช่
อืม
อ่าอันนี้ก็จะคู่ร้อยห้าสิบนะคะช่วงนี้จะจัดโปร
อ๋อ ราคาคู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะคู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเจ้าตรงนี้เนาะ
เจ้า
เนี่ยหนูชอบมากใช่ไหมลูกอ่ะ
อืมอ่า
โชว์หน่อยอ่ะอ่ะไลค์หน่อยไลค์หน่อยเพราะหนูเป็นคน เหงือกอักเสบเหงือกบวมเมื่อวานใช่ไหมวันนี้หายเลยยิ้มได้เลย
<laughs> ลูกค้า
ยิ้มได้เลยเนาะ
ปีๆคนไหนสนใจนะเจ้าเอ่อ ทักแชทมาในเพจพอชอได้เลยนะเจ้า มีสินค้าเครื่องสำอางหลายตัวเลยนะเจ้า มาซื้อกันได้เนาะเจ้าตีบ้านทุ่งศรีหมู่สามอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่นะเจ้า มีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเครื่องบำรุงหน้าแล้วก็เกี่ยวกับปาก ในช่องปากนะเจ้า
ในช่องปากหลายๆอย่างดูได้ค่ะแล้วเอาไปตรงที่
ดูได้นะเจ้า มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลย
อ่าจ้ะ
เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ถ้าเห็นถ้วยรางวัลมาดีตกใจ
<laughs> เป็นโอท็อปนะ
จะเป็นโอท็อปค่ะเป็นนวัตวิถีต่อตรงนี้เนาะ
นวัดวิถี เป็นบ้านพฤกษานะเจ้าผู้พฤกษาเก้า
ค่ะ อ่า นะคะผู้พฤกษาแปดเก้า นะเจ้ามีกาแฟตัวนะคะอ่ามามาเอวหักกันได้เนาะมาเอวได้นะคะมีมุมกาแฟเป็นกาแฟออร์แกนิกเนาะมากินชาสมุนไพรใบพลูนะเจ้าเป็นอ่าสินค้าโอท็อปนวัดวิถีนะเจ้าอ่าชาใบพลูมันจะช่วยในเรื่องของช่องปากของเราได้ดีนะเจ้านี่นะ
นี่นี่ อ่า อ่าวันนี้นะเจ้าน้องมาปางแล้วก็คุณปีอี้นะจ๊ะเจ้าของโอท็อป
อืม
บ้านหมู่บ้านบ้านพฤกษาแปดสิบเก้านี่นะเจ้าเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดแพร่เลยนะเจ้า
เจ้า
ก็ขอลาไปก่อนนะเจ้าวันนี้ขอบคุณเจ้าหรือว่าสนใจดูคลิปย้อนหลังใน
อืม
ไลฟ์สดอันนี้ก็ได้นะเจ้าสินสนใจสินค้าตัวไหนก็แคปมาใน แชทของพอชอได้นะเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
ดีเจ้า